นี่สินะ คือ 1.17 นะ Cave and Cliff Update AKA โมแจงทำอัปเดตไม่ทัน คือเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย ที่มีใหม่ก็จะมีที่มีของใหม่ที่มาเนี่ยก็จะเป็นอะไรวะ เทียน เทียน ไอ้ปลาอะไรสักอย่างที่อยู่ในน้ำใต้ดินอะ ปลาหมึกเรืองแสงนี่แหละที่จะทำหาในวันนี้ไอ้ปลาหมึกเรืองแสงเนี่ย แล้วก็ อะไรวะแพะภูเขาที่มันกระโดดสูงๆตรงนู้นน่าจะเป็น ฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อเรือ เราจะต้องไปท่องโลกกว้างเราจะไม่ สร้างบ้านเรามาเพื่อหา ของใหม่โดยเฉพาะ นี่มีเรือ โอ้ ไบโอมอะไรวะเนี่ย โอ้ดอลฟิน ตอนนี้ เปิดได้เป็น โอ้เดี๋ยว ประตู ดูดิ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เราลงไปถ้ำเลยดีไหมเผื่อเจอถ้ำที่แบบ ใหญ่ๆเลย ข้าวเหล็ก เราต้องการ จะ speedrun เลยเหรอ ใน 1.7 สินะไม่หาของใหม่ เอาเป็นว่าเราเอา ถังน้ำสักอันตรงนั้นมีหมู จัดเลย การุณจะฆ่าอย่างรุนแรง หนึ่งที สองทีเลย โอเค โอ้ข้อผ่านี่แหละแร่ใหม่ มันทำอะไรได้บ้างนะ ไอ้ที่ล่อ สายไฟฟ้ากับ กล้องส่องทางไกลนี่เหมือนจะต้องใช้ ไอ้คริสตัลอันใหม่ด้วย โอเคมาแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาอาหารก่อน เฮ้ย เชี่ย spawner เดี๋ยว Spawner มันไม่ drop กล่องให้ด้วยเหรอวะ ควรจะมีกล่องดิ ฮัลโหล spawner ที่ไม่มีกล่อง ว้าว โคตรเยี่ยม เพิ่งรู้ว่า spawner มันไม่ drop กล่องอะไรด้วย โอ้ทะเลทราย นั่นอะไรวะเนี่ยหมู่บ้านไหมหรือว่าเป็นอะไร ซิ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  บ่อเราวะหมู่บ้านสวยงาม โอเค นี่แหละ ดูนะ ลงทางนี้ก็มี กำลังจะ water crush เลย water crush แค่นี้กูยังทำไม่ได้เลย ตรงนั้นมีแกะเราสามารถทำฟาร์มได้ โอเค อาจจะเล่นเป็น let's play ได้นะ เราลุกขึ้น ปูนที่บ้านคุณแหละ ของที่มันใช้ลงไป อะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้อะไรนั่นเรืองแสงด้วยเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลย เดี๋ยวต้องกลับไปแล้วย้อนลงไปอีกทาง เฮ้ย นี่ไงใช่ไหม ว่าเนี่ยไอ้ตัวใหม่อะ นี่แหละ Book of Exos เดี๋ยวเราทำบ่อเลี้ยงมันอย่างดีเลย เอาแบบอย่างดีอะ แล้วก็เราต้องคราฟนี่ เอาไว้ล่อ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ล่อสายฟ้า ไม่ให้สายฟ้าผ่ารถ Axolotl เราตาย นี่แหละ เอาแผนอย่างดีเลี้ยงปลาตัวเดียว เดินปลาระดับตำนาน ปลาระดับ Triple A Legendary อะไรคือ Triple A วะ วางไว้ นี่ดีกว่า มุมนี้ ขุดลงไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หนึ่ง ข้างในมีพื้นที่กว้างไว้ไป อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึงนะ นี่แหละ ปลาผมมันจะต้องไม่ อุดอู้ ใช้นี่ ใช้นี่ ใช้ทุกอย่าง เอาบล็อกเราได้มันก็ได้ มันจะง่ายกว่า โอเค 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 ทำชั้นนี้เสร็จก่อน แล้วก็ทำ น้ำ infinity อะไรตรงนี้ อะไรวะ ตักมา ทำทางขึ้นไว้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก็เอาพวกดินมา โหขาด3บล็อก แค่นี้แค่นั้นเอง ปล่อยปลาลงไป ขึ้นไม่ได้ด้วย ต้องแก้ปัญหาให้ก่อนอ่ะ อันนี้สำหรับขึ้น มันต้องทำนี้สำหรับขึ้นด้วย อ๋อ โอเค โอ้ย ใกล้แล้วมันใกล้แล้ว มันสำเร็จแล้วตู้ปลาตู้นี้ แล้วก็ฝากวางอันนี้ไว้ ตรงนี้ เย้ หน่อยทำไมเราต้องมาทำอย่างนั้นกันเลย แล้วมันต้องมีการหายใจด้วย แต่ไม่น่าต้องนะ พอดี พอดี เอาละครับถ้างั้นก็คลิปนี้คงต้องจบไปแค่นี้นะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำเป็นแบบ Let's Play นะ แบบอัดยาว แต่คงทำแล้วแหละ เพราะเรามี น้องปลาแสนน่ารักคนนี้อยู่กับเราทั้ง Let's Play แล้ว ถ้ามันไม่ตายนะ